ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ห่างกันสักพัก ว่าแต่การเว้นระยะห่างทางสังคมมันคืออะไร ในวันนี้SCIiNMEจะพาทุกคนมารู้จักกันค่ะ กับสิ่งที่เรียกว่า social distancing จากตอนที่แล้วนะคะที่ทุกคนรู้จักการล้างมือนะคะซึ่งเป็นวิธีป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโรคโควิดแบบง่ายๆนะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสิ่งที่เป็นมาตรการหลักอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ social distancing ที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ แล้วว่าแต่ social distancing มันคืออะไร นิยามของ social distancing นะคะก็คือการที่เราเนี่ยเว้นระยะห่างระหว่างตัวเรากับคนอื่นๆในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การสัมผัสเนื้อต้องตัวทุกๆอย่างที่ทำให้เราอยู่ใกล้กันเนี่ยก็คือเราจะเว้นระยะห่างเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจากการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ประชากรนะคะพบว่าการที่เราเนี่ยลดจำนวนคนที่เราติดต่อในแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเครือญาติ หรือว่าคนสนิทมิตรสหายต่างๆเนี่ยในแต่ละวันนะคะเราก็จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อลงได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วนะคะ เหตุการณ์ covid-19 นี้นะคะไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เรานำเอา social distancing มาใช้นะครับ เพราะว่าในอดีตนะคะเคยมีการใช้ social distancing นะคะในการควบคุมการระบาดไข้หวัดใหญ่ในสเปนนะคะในช่วงปีคริสตศักราช 1918 ถึง 1920 นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าช่วยลดอัตราการแพร่ระบาดของโรคไปได้อย่างค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้ถามว่าการเว้นระยะห่างจะต้องเว้นระยะห่างขนาดไหน รู้ไหมคะว่าการไอการจามเนี่ยของเหลวที่ออกมาเนี่ยนะคะสามารถพุ่งได้ไกลถึง 5 เมตรเลยนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราคงไม่สามารถเว้นระยะ 5 เมตรจากทุกๆคนได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นการเว้นระยะห่างในที่นี้นะคะ นิยามของมันก็คือการที่เราเนี่ยพยายามป้องกันตัวเองจากการติดต่อสัมผัสหรือว่า contact กับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ที่มีกลุ่มคนจำนวนมาก หรือว่าการต้องติดต่อคนในระยะใกล้ๆนี่เองนะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ยก็มีในเรื่องของหน้ากากนะคะแล้วก็face shield นะมาช่วยป้องกันดังนั้นก็จะช่วยเราเนี่ยลดโอกาสในการติดเชื้อลงไปได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และนี้ถามว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ social distancing เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หากเราเปรียบเทียบนะคะการใช้มาตรการ social distancing นะคะกับอัตราการระบาดของโรคนะคะ เราจะสามารถสรุปความสัมพันธ์ได้ตามกราฟที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ซึ่งกราฟที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราก็จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนผู้ป่วยนะคะ กับระยะเวลาที่เกิดการระบาดของโรคนะคะ โดยเส้นแรกนะคะ เส้นสีแดงนะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นเส้นที่ในกรณีที่เราเนี่ยไม่มีการใช้มาตรการ social distancing จะสังเกตได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะพุ่งสูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าโอกาสในการติดเชื้อนะคะมีค่อนข้างมากจากการที่เราเนี่ยใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกันหรือว่าไม่มีการเว้นระยะห่างในการติดต่อผู้คนรวมถึงการสัมผัสตัวกันด้วยนั่นเองนะคะ โดยความรุนแรงนะคะ เราจะสังเกตว่าในกราฟเนี่ยความรุนแรงแทบจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะคะในทุกๆ 4 หรือ 7 วันเลย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอัตราการติดเชื้อที่พุ่งสูงค่อนข้างไวนั่นเองนะคะ แต่หากเรามีการใช้มาตรการ social distancing นะคะ กราฟเนี่ยจะเป็นไปตามเส้นสีเขียวนะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่า เราสามารถลดอัตราการติดเชื้อไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะในจุดที่พีคที่สุดของกราฟสีแดงนั่นเองนะคะถ้าเราสังเกตดูนั่นก็เป็นเพราะว่าการที่เราลดระยะห่างลดการสัมพันธ์เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการแพร่เชื้อหรือว่าติดเชื้อจากคนอื่นๆรอบข้างเราได้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนนะคะตระหนักในการใช้มาตรการ social distancing กันทุกคนอย่างเคร่งครัดนะคะกราฟเนี่ยก็อาจจะสามารถลดลงได้จนถึงเส้นโค้งสีฟ้าเลยนั่นเองนะคะและแน่นอนว่าทุกๆคนนะคะก็มีหน้าที่การงานหรือภาระต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันที่แตกต่างกันออกไปนะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเว้นระยะห่างได้ตามที่มันควรจะเป็นแต่ว่าในวันนี้นะคะทีม SCIiNME เนี่ยได้รวมเอาคำแนะนำนะคะที่ทุกคนควรจะปฏิบัติตามนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะใช้ social distancing ได้ในแบบที่เราควรจะเป็นโดยแบ่งเป็นระดับตามนี้นะคะระดับแรกนะคะก็คือระดับบุคคลนะคะโดยที่กลุ่มนี้นะคะเราจะเน้นไปที่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า5ปีกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวนะคะซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำนะคะซึ่งมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อได้ง่ายดังนั้นนะคะสิ่งที่เราแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะก็คือพยายามงดเว้นการออกจากบ้านนะคะหรือว่าการต้องออกไปพบปะผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนต่างๆหรือว่าพื้นที่สาธารณะที่เกิดการแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอยู่ใกล้เคียงกันและแน่นอนนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้งานการขนส่งสาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ BTS MRT เรือหรืออะไรต่างๆที่มีความแออัดนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสในการติดเชื้อสูงมากๆเลยนะคะกลุ่มที่2ถัดมานะคะนั่นก็คือกลุ่มระดับองค์กรนะคะหรือกลุ่มคนที่ต้องทำงานหรือว่าไปตามสถานศึกษาต่างๆนะคะซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเวลาในการใช้งานสถานที่เนี่ยเป็นเวลาที่แน่นอนซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลานี้นะคะจะมีคนเดินทางไปมาพร้อมกันโดยใช้เส้นทางคล้ายๆกันหรือว่าเส้นทางเดียวกันเนี่ยค่อนข้างเยอะจึงเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อค่อนข้างมากโดยเฉพาะการใช้งานขนส่งสาธารณะหรือว่าอย่างที่เราบอกไปเช่นพวก BTS หรือว่า MRT ที่คนจะค่อนข้างอัดแน่นนะคะซึ่งสำหรับคำแนะนำนะคะที่เราจะให้สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะในกรณีที่เราเนี่ยจำเป็นต้องเดินทางไปสถานที่นั้นจริงๆเนี่ยก็คือเรานะคะควรแบ่งเวลาในการทำงานหรือว่าควรเหลื่อมเวลาในการทำงานนะคะเพื่อลดสัดส่วนนะคะคนทำงานที่จะต้องเจอกันหรือว่าพบปะกันเนี่ยให้น้อยลงนะคะซึ่งสำหรับองค์กรไหนนะคะที่สามารถ work from home ได้หรือว่าสามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างเช่นสถานศึกษาต่างๆเนี่ยถ้าทำได้ก็แนะนำว่าควรให้ทำนะคะเพราะว่าจะเป็นการลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อลงอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนที่เรียนหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องเดินทางนะครับไปในพื้นที่ต่างๆที่มีโอกาสเสี่ยงนั่นเองค่ะและระดับสุดท้ายนะนั่นก็คือระดับชุมชนนะคะโดยที่ระดับนี้เนี่ยเราขอเน้นไปที่การพูดถึงชุมชนที่มีความแออัดนะคะมีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกซึ่งมีโอกาสที่เชื้อนะคะจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในระดับนี้เนี่ยแนะนำว่าควรงดกิจกรรมทางสังคมต่างๆนะคะถ้าเป็นไปได้แล้วก็หากเราเนี่ยยังต้องไปพบปะผู้อื่นเนี่ยพยายามยืนห่างกันแล้วก็อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะเพื่อลดโอกาสในการกระจายหรือว่าการแพร่ของเชื้อในกรณีที่เราไอหรือว่าจามนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีเหตุจำเป็นนะคะพยายามงดเว้นการเดินทางจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่งหรือว่า การเดินทางไปต่างที่นะคะ ซึ่งนั่นนะคะอาจจะเป็นการพาเรานะคะเข้าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่มีการระบาดของเชื้อโรคนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปติดเชื้อโรคจากที่อื่นมาแล้วนำกลับมาแพร่ในชุมชนอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ตระหนักหรือว่าไม่มีการตรวจสอบที่เร็วเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าชุมชนนั้นๆเนี่ยก็จะเกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยงั้นแสดงว่าฉันเนี่ยไม่สามารถรวมตัวกับใครได้เลย ไม่สามารถพบปะผู้คนหรือว่าออกไปข้างนอกหรือว่าใช้ขนส่งสาธารณะได้เลยใช่ไหมหรือว่าไม่สามารถเดินทางออกนอกเมืองกรณีเจ็บป่วยหรือว่าไปเยี่ยมคนอื่นได้เลยใช่ไหมเราไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามงดเว้นนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเหตุจำเป็นจริง ๆ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องออกจากบ้านจริงนะคะก็พยายามออกจากบ้านแล้วก็ดูแลตัวเอง พยายามใส่หน้ากากป้องกันตัวเองลดระยะห่างในการสัมผัสกับผู้อื่น รวมถึงพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางหรือว่าการเดินทางที่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่แออัดนะคะหรือว่ามีคนใช้งานจำนวนมากนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้คำถามคือแล้วเราจะต้องใช้มาตรการ social distancing ไปถึงเมื่อไหร่ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็คงยังไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้หรือว่ายืนยันได้แน่นอนว่าเราควรทำไปถึงเมื่อไหร่นะคะแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามทำให้เต็มที่หรือว่าดูแลตัวเองเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะเพราะถ้าหากคุณสามารถทำได้นะคะขอให้ตระหนักไว้ว่านี่คือวิธีการที่เราสามารถช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นๆรอบข้างได้ด้วยนั่นเองค่ะก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยไปพร้อมๆกัน แล้วก็ช่วยให้สถานการณ์เนี่ยกลับมาดีขึ้นในเร็ววันนั่นเองค่ะ และนี่คือคำแนะนำและสาระในวันนี้จาก SCIiNME ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดค่ะ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ